ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะอ่าดังนะครับเนาะดังบ่ดังพี่น้องอ่าก็คือ ต่างประเทศนะครับใต้ประเทศต่างประเทศ ต่างขึ้นซื้อดื้อน้ำครับผมเนาะสำหรับค่ายนี้ครับผมเนาะเอามาเบิงบรรยากาศน้ำกันอ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอีหยังพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังนะครับเนาะเบิ่งคลิปให้จบพี่น้องเด้อแอดมินหาแนวทางมาฝากครับผมเนาะตามนั้นครับ
อะไรวะลืมอีกละ
ห้าสอง
อืม
อืม
สิบแปด
โอ้ล่างให้หนึ่งแปด
ออกหกแปดเด้
อืม
ออกหกแปด
ออกหกแปด
จังปากข้าว
อันงวดนี้เลยพ่อบาทนี่
เออ
เออ
มักคักคักตัวใด
เพิ่นปล่อยมาไป
อืม
ปล่อยปล่อยและดีละเนาะ
ฮะ
ปล่อยและดีละก็เก้าหกก็ดี
ฮะ
เก้าหกก็ได้เพิ่นปล่อยนะ
โอ้ได้มาได้มาแล้วนะ
โอ้งวดนี้
เก้าห้าหก
คะ
เก้าห้าหกอยู่ในอัน
เลขสามตัวเขาซื้อห้าหกเก้าหก
อันเทียนเพิ่นนะ
โอ้อันน้ำตาเทียน
น้ำตาเทียนครับเอาแต่พอสิตีดอก
เออ
โอ
อืม
เออ้แต่ไผสิไปเอา
โอ้อ่ามันอยู่กับดวงครับ
เอาเอกเอกฉันท์เท่านั้นเด้อันส่วนส่วนหลายเห็นเห็นน่ะน
เออ
เห็นน้ำกันนั่นแล้ว
ะ เออเขาก็ต้องเอา
แต่มันซื้อบ่ได้ดอกครับอยู่นี่นะ
โอ
เฮ้
้
เต็มเบิดหาซื้อบ่เป็นบ่
อ่า
ตัวไหนก่อนแม่ตัวไหนก่อน
เก้าห้าเก้าหกนี่ซื้อรถคันได้บ่ได้
โอ้
เอาเก้าห้าเก้าหกนะคะ
เก้าห้าเก้า
โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยเ
อ่า
เออ
ก้าห้าเก้าหก
อืม
บ่ได้บ่ได้
ได้ยินว่าจังสั่นเด้อบาทนี่เด้อ
ห้าสองบ่เฮอล่างล่างน่ะ
อืมห้าสองอันไหนแน่นี่ละ
อัน อันที่คอยไปจับหัวคนปิ้นขึ้นน่ะ
อืม
อืม
ที่แน่ๆเก้าอ่าห้าหกเก้าบ่เฮ้ยตั้งใดก่อน
ครับ
เก้าหกห้าเลขสามตัว
เก้าหก
เก้าหกห้า
สามเก้าหกห้านะคะ
นี่คือ
ครับบัดนี้ฮอกซับเอาบัด
เออห้าเก้าหกเขา
ครับผม
บัดนี้มันซื้อบ่ได้ดอก
ก็ซื้อเอา ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
ตั้งแต่ลอตเตอรี่ก็ยังเบิด
อืม
อืมห้าเก้าหก
บ่
อืม
แต่ผมได้อยู่ใบหนึ่งอยู่
โอ้โห
ถือรางวัลที่หนึ่งนะแม่แต่ว่าพลาดแล้ว
แล้วก็มีสองตัวพร้อมบ่พ่อ
นี่สองตัวด้วยใช่ไหมคะ
เออกระสองตัวเก้าหกคนละ
เก้าหก
อืม
ครับ
เก้าหกห้าเก้าหกแล้วก็เขาก็ซื้อหกห้านำ
อ
อื
ห้าหื
ม
ม
กนำสินะตัวไปนะ
โอ
ซื้อ้กลับ
ถ้าอันคันซื้อหวยใต้ดินมันเต็มแล้ว
อืม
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 บาดนี้เลขล่างหัน
อ่าหยิบไปสลากกินแบ่งรัฐบาลยังพอมีว่างอยู่
สองห้าบ่
เออ
วันนี้เพิ่งวันที่
สิบ
ยี่สิบละมือเนี่ย
อ่าวันนี้วันที่สิบเองค่ะ
เท่าไรก่อนเก้าเท่าไรก่อน
เก้าเก้ายังกับพ่อ
เก้าหกหาสามตัวนะ
เก้าหกห้าค่ะมหาเฮง
เก้า
วันนี้สับเอาครับ
หก
อ่าพิจารณาเมือง
ห้าอ่าจัด
เออ
เออจะ
ไปเลย
พิจารณา
เอา
อ่าหกประตูไปรวด
พิจารณา
อ่า
อืม
ตัว แต่ว่าคันซื้อได้ก็ดี
โอ
หามันอ้อก
แต่ว่า แต่ว่าซื้อบ่ได้เลยอยู่กรุงเทพก็บ่ได้
โอ
ป้าทั่ว
เต็มเบิดลอตเตอรี่ก็บ่ได้
้ โอ้โห
ป้าทั่วสองตัวเลยแม่สองตัวเด้
อ่าสามตัวหกห้านี่มันตรงกับเลขช่อง
ฮะ
สองตัวมีบ่
แอดนั่น อ่าจะฮอตปีหกห้านี่เหรอ
สองตัว
ขันน้ำมนต์น่ะโอ้น้ำตาเทียนน่ะ
หกเก้าตัว
อืม
ก็หาสองดี
ก็หาจองหาหาแล้วที่อันปีนขึ้นมาเสียง
ห้าสองมาเอง
มันหัก
โอ้มันหัก
อันนั้น
สองห้า
อันนั้นเราค่อยไปเพิ่นไปตีเอานั่น
ค่ะ
จ้าไปเบิ่งเอา
ว่า
อ่
ไปเบิ่งเอาน้ำ
อืม
า
เพิ่นผลน้ำพาอาจารย์พุ่น
ครับผมเดี๋ยว
ตีตีมา
เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ค่ะ อันนี้พูดคุยเอ่อรอ
เดี๋ยวรอติดตามอ่าพระอ่า อาจารย์นั่นก่อนครับ อาจารย์สาย
ใช้คอมเมนต์จ้ะ
โอสายเขมรพี่น้องเอ้ยขึ้นซื้อด้วยน้ำหลาย
สายเขมรนะคะเด้อ อ่า แมน
แอดมินมาอยู่ฮะ
ดังที่สุดในย่านนี้แล้วมาเอง
อ่าดังที่สุดในย่านนี้
โอ้
แอดมินมากะบ่ได้พ่ออาจารย์เพิ่นจักเทีย
โอ้
บ่รับจักเทียโทรศัพท์ก็ได้
อ๋อ คนสองเครื่องอยู่รับมาแต่สอง
อ่า ก็เลยบ่มีวาสนาพี่น้องเอ้ยงวดนี้
บาทนี้เห็นโตเห็นเห็นเพิ่นแล้วบาท
แต่ซองอื่นมาประมาณเศร้าซอง
ครับผมมาอ่าทั่วฟ้าเมืองไทยด้วยช่อง YouTube
โอ้
บาทนี้มื้อนี้แอดมินมาพี่น้องทางช่องหมายเฮงพาม่วน
ค่ะ ค่ะ
เอาขนมเพิ่นแถม
หมายเฮงมวนซืนมากับเจี๊ยบนงหามา
อืม ค่ะ
ครับผมร่วมพ้น YouTube เลย อยู่หมองนี้ว่าซั่นเด้จัดจ้านที่สุดอ่า
โอ้โห
โค้งสุดท้ายบัดนี้บ่ต่ำกว่าเศร้าสามสิบ
อ่า
อันนี้ก็เจ้าค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายก็จะ
โอ้ต้องนอกโค้งสุดท้ายอีก
มีโค้งสุดท้าย
อ่า
กดติดตามไว้ด้วยพี่น้อง FC แต่ทีนี้เนี่ยเอาไปเสี่ยงก้อนก็คือ
อืม
นี่เราบอกซื้อมานี่
ตัวไหนนะมาเอง
หกเก้าหกห้า
โอ้
โอ้นี่เราเอานี่
เก้าหกห้า
ตัดตัดเด่นเอา
ตัดเล่นเอานะคะผู้ใด
พี่น้องเอ้ย
ฮะ
พิจารณาเมืองด้วยค่ะเด้อ
เราให้ซื้อมากินเนี่ยกินเอ็ม
อืม
แต่ว่า
ร้อย
อันนี้นะเอออันนี้อันอันนี้เป็นอะไรแล้ว
เดี๋ยวแอดจะพาไปเมืองน้ำตาเทียนบอกให้
ขวดเดียว
อาน้ำตาเทียน
เออไป
เดี๋ยวแอดจะพาไปดูอยู่นะคะ
เออ
ซื้อมาขวดหนึงจ้ะแต่พอซื้อมาขวด
อ่าเดี๋ยวรอติดตามแบบกันได้อพี่น้องเด้อ
สำหรับน้ำตาเทียน อ่า
เอาครับผมเนาะมาหอดมาหอดทีแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะมาให้ไปหาโอเค
เดี๋ยวรอติดตามไปกันพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางครับ อืม เอาพี่น้อง
FC แอดมินเฮาเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อ
สัน ชัดเจนมาพี่น้องเด้ออ่างวดที่มาที่แล้วพี่น้องเด้องวดสิบเจ็ดมกราครับผมเนาะอาจารย์วัดป่าสายเขมรครับผม
อืม
อ่า
เอาเบอร์โทรผู้อยากค่าอยากได้เบอร์โทร
เก้า สองแปด
เอาเบอร์โทรลงไปนำแหน่ครับผู้ชายบุญเพิ่นมีเอา
ครับผม
ไปเจอจะใส่
นี่น่ะ ลงท้ายนำกันกันอ่ะนั่นน่ะลงท้ายกันสองเจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้าคือเก่าเด้อ FC แอดมินืระวังเจ็ดสองสามเก้าคือเก่า
อ ม เก้า
อ่า
สองแปด
อ่า
แปดสองแปด
อ่า
นะครับเนาะแล้วก็เจ็ดเก้าห้าเก้า
อ่า
เน้นลางได้อพี่น้องได้อ
อืม
เป็นแนวทางได้อ
ลายมีบนเขาก็เอาไปเบิ่งเขาก็
โอ้ลายมือเลย
ก็เ
พิจารณา
ไปง่วง
ป็นแนวทางได้อพี่น้องได้อพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้ดีๆ
อันนี้เพิ่นเอาล่อหกมาสวดบัดนี้
โอ้มีพิธีการ
อ่ามีมีมีช็อตของล่อหกนี่
อืมเพิ่นเอา
อ่า นี่นำล่อหกตัวนี้
เอาเหรียญบ่จัน
จ้าเหรียญล่อหกจ้า
เหรียญมาสวดเนาะ
อ่า บัดนี้ อันนี้เพิ่นเอาท่าลกแมว
เอา
น้องแมวมาสวดอีกบัดนี้
ที่หลายถาดเทนบาทพี่น้องเอ้ย
เอาพิจารณาเบิ่งเอา
อืม
อืม นี่คือ
ไอ้นี่เหรียญโลหก
เหรียญรอหก
เพิ่นมาแต่ตั้งกุจับ
นี่น้องแมว
น้องแมวเอาอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เขาก็ขึ้นสวยแท้
อ่า
อืม เพิ่นเอามาให้อาจารย์สวดให้เนาะ
จ้ะจ้ะเฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อน
ตรงนี้คือ รอหก
อ่าพิจารณาดูนะคะ
รอหก
รอหกพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องตีเอา
อืม
พิจารณาเอา
อ่า
อ่า อืมก็
จักสิเป็นหยังก็บ่รู้จัก
เนาะ
อ่า
อะไรเลขไทยเลยมาเอง
คล้ายๆครับผมก็เลขหกเลขห้าเป็นสั่นนะมีสิเฮ็ดต่างกันบ่
อืม
อืม ต่างกันบ่พี่น้องพิจารณาเบิ่งคล้ายๆกัน
อ่า อ่า
อ่า อันนั้นก็อ่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
คันเราเอาตัวนี้ออก
อืม
หืม
ตัวนี้มาพี่คันตัวนี้มาพี่มันก็สิคือกันบ่
ครับ
อ่าคันเราสิว่าเป็นเป็นหกก็ได้เราสิว่าเป็นห้าก็ได้แม่นบ่นั่น
คล้ายๆกันเนาะอาจารย์ อืมสาม
อ่า เป็นหกก็ได้สามห้าหกเฮือนห้าหกเก้าจั่งซี้ก็ได้มันกลับซ้ายกลับขวากัน
เออ หกกับเก้าคือกันเดินี่เนาะ
อ่า ผู้ที่ตีเป็นหนึ่งก็ตีไป
อืมก็จะเป็นไทย
อ่า
อืมพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งช่วยกันเอาไปเป็นแนวทาง
ครับผมพิจารณาเบิ่งเอาขึ้นกับอ่า
อาจารย์ก็บ่แม่นวิเศษวิโสจั่งนี้อาจารย์ก็เดะอืม
อ่าโชคลาภปรารถนาของแต่ละคนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าตัวเพิ่นมาเคยทายก็จั่งซี้ตัวหมายังมาทายเนาะ 961มันก็ออก 761 เด้อา
เอา ครับ เอองวดนั้นผมก็อ้าวถาดผ้าเขาวถาดอ่าขันน้ำมนต์อีหยังมาแดงเมืองเกิงอยู่สิสะดอก
อา
เขาอีหลีได้งวดอ่ะนะ
อา
งวดมายามขึ้นพี่น้อง
อืม
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองเด้อจ้ะยี่สิบสองงวดนี้ล่ะจ้ะ
หือ
ยี่สิบสองนะคะ
อ่างวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้ว
ยี่สิบเอ็ดงวดพลาดหนึ่งยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้ล่ะให้สามืเก้ากับสามห้าพลาดไปละจ้ะ
อ ม อืม
กลับหัวก็จะได้
โอ้พลาดไปออกอ่าสามหกซะ
อ่า
อืม
โอ้ยก็ตัวเดียวกันแล้วเนาะครับ พี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> เอ้อจะตัวเดียวกันนี่ละ
อ่า อ่า
อืม เอา
งวดก่อนไก่เพิ่นไปตัวนั้น
พี่พ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะอันนี้อ่าเพิ่นเอาล่อหกเนาะ
อ่ารอหก
ไม่อาจารย์เพิ่นสวดอันนี้เป็นน้องแมว
จ้ะน้องแมว
ครับผม
สี่ทารก
อืมโอ้
สี่ทารก
เอาเหรียญมาเฮ็ดเนาะมาเองเนาะ
เอาเหรียญมาเฮ็ดเอา
อืม
โอ้
พี่น้อง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืม
เอาไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อผู้ใดเห็นลอตเตอรี่เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
เออฝ้าวไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
สลากอุดหนุนรัฐบาลเฮาไว้ก่อนอย่าไปอุดหนุนทางอื่นอุดหนุนรัฐบาลก่อน
เอ้ย เห็นกับกวาดรถ
อ่า
อืม
เห็นกับฝ้าวเอา เพราะว่ายี่สิบสอง
แต่ว่าแอดมินสังเกตมื้อนั้น
สังเกตว่า
มาพ้อกันนั่นที่แรก
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจารย์ทักแอดมินว่าเจ้าถือแล้วเลขว่าซั่นเด้
อืม
อ่า เจ้าซื้อบ้าไปลอตเตอรี่อันว่าซั่นเด้
โอ้
อืม
ก็เลยว่าอยู่ในกระเป๋าพุ่นแล้วอาจารย์ซั่นดอก
อ่า
เพิ่นทักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
งวดนั้นถืออีหลี
ครั้งแรกเลยมาเอง
ครั้งแรกที่มาพ้อเพิ่นยามขึ้น
อ่า
มันนานแล้ว
นานแล้ว
เอ่อ ย้อนไปอีก
เนาะ อืมเพิ่นทักว่าซี่ล่ะ
เอองวดนี้บ่ทักแอดมินเจ็บบ่น้อ
ย้อนไปหาแต่เก้า
อืม
ย้อนไปหาย้อนไปหาแต่เก้าหาแล้วแต่มหาเฮงมหาเนาะ มหาเฮง
อืม
อืม
ว่าได้ตัวใดตัววิ่งว่าซั่นเก้าตัวเดียวอาจารย์ก็ว่าเนาะ
อืม อืม ครับผม
อืม
อืม
งวดมันออก761ก็ได้ตัวใดอาจารย์ก็ลงไปในช่องมันก็ให้หนึ่งตัวเดียวก็มา 61แม่นว่า
อืม ครับ
อ่างวดนั้นมามันก็ออกตัวใด82บ่อาจารย์ให้สองตัวเดียวบอก82นะ
อืม อืมครับผม
งวดมาวันหนึ่งว่า3หาอาจารย์35 38มันเต็มแล้วอาจารย์ว่าเอออาจารย์ก็เฮ็ดจังไดแล้วก็ให้63ไปคือเก่ากับ35 38ก็ออก
อืม
โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้ไปหั่นก็235มันก็ออก 235ข้างล่างก็ถือข้างบนก็ถือจังซี่นะ
อืม อืม ครับผม
อ่าอาจารย์ก็ให้ไปจังซั่น
อืม
มีวัดผู้หนึ่งเพิ่นมาถามว่าให้ตัวใดว่าซั่นว่างวดผู้หนึ่งเพิ่นมาถามให้สามตัวเดียวบอกสามตัวเดียวคือเก่านั่นน่ะ
อืม เอาพี่น้องเอ้ยใครอยากจะทัก
งวดนี้ก็ท่านได้ว่าตัวแลนตัวหยังเพิ่นได้ว่าเด้องวดนี้ตัวแลนตัวหยังเพิ่นได้ว่าเราเอาใน
ส่วนตัวเพิ่น อืมแต่ว่าอันนี้เป็นคร่าวๆซะก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเอา ตัวที่ลงไปในใบนั่นเบิ่งซะก่อนครับเราเอา
อืม
น้ำตาเทียนไปเบิ่งซะก่อน
ครับผม ต้องรอโค้งสุดท้ายบ่อาจารย์หรือว่าจั่งใด
โค้งสุดท้ายก็เทิงลูกศิษย์ทุกเมืองนอกเขาก็บอกว่าอาจารย์ถ้าเอาไปวันที่17เด้อซั่นถ้าปล่อยวันที่17ซั่นก็มันซื้อบ่ได้ว่า
หือ เอามันสิสิทันบ่ครับ
ก็จังว่าตัวก็จังว่าใช้การวิจารณญาณเบิ่งอยู่นี่นะ
สิทันบ่อาจารย์
อาจารย์เราก็ใส่ไปวันที่16 ก็ได้ที่ร่วมกันเบิ่งวันที่16มา
อืม อืม เพราะว่า
อืม
มันมอหลายมันก็สิย้านบ่ทันกันเนาะพี่เนาะ
น่ะมันบ่ทันน่ะ
อ่า17ก็สิมา
17ก็ซ้ำออกแล้วเนาะแม่นบ่
ครับผมเนาะเราก็ต้อง17แล้วเรานอนน่ะขาขึ้นหางไว้ท่ารถ
เออ
อย่าฟ้าวมาอั่นอั่นแล่นหาอั่น
สั่ง สั่งนมไปกินทาน
หาซื้อเถาะเว้ยแม่นบ่ล่ะ
เออ อา
จะไปแล่นหาลอตเตอรี่แล่นหามันจะไหวบ่เนาะ17นี่คือรอเลยนะ
อืม
เออรอรับตังค์ทันทีโลดนั่นนะอาจารย์ผมว่านะ
ท่านก็สิบอกหลายๆช่องหมู่เพิ่นก็ว่าสิมามื้อนี้ก็เอาก็สิสรุปไปก็สิวันที่16แหละไปเอาตอนที่16โลด
อืม อืม ครับผม ให้เวลาเพิ่นได้แม่นล่ะเนาะ
อืม วันที่16
อืมก็สิบ่เน้นตัวเดียวนี่บ่อาจารย์มันสิมีแปลกบ่
ก็นั่นแหละก็อยู่ในถาดเรานั่นล่ะมันก็มีส่ำนั้นล่ะ
อืมก็จะเพียงแต่ว่าสิสิเน้นให้มันน้อยลงจั่งซี้บ่อาจารย์
อืม
เน้นให้มันน้อยลง คือดี
แต่แต่
อืม
ดีบ่ดีดีบ่ดีก็สิเพิ่มให้อยู่ดอก
อืม
อืม
แต่ว่าก็สิเน้นให้อยู่ก็จักมันสิแม่นบ่แม่นน้อในความรู้สึกดอก
แต่ ห้านี่สวยๆเนาะห้าสวยๆมหาเฮง
อืม
อืม
มีแต่หาอาจารย์นั่นก็หา
แต่ห้า
อา
อาจารย์นี่ก็หามาแรง
มาถาดที่ห้าพิจารณาดูแอดก็เห็น
อืม
แล้วสิแล่นซะไปหยังล่ะอาจารย์
เป็นห้า
ฮะ
วิ่งหาซะไปหยังล่ะเหรอ
นี่ นี่ล่มนะตอบต่อต่อไม่นี่ต่อไม่แห้งหลาย
วิ่งหาไปก่อนว่าไปหยังอะ
มันมี
จากทานี่ก็หา
แล่นบ่
อันนี้ก็หา
เออ แต่แต่สวยๆนะ
นี่ก็หาคือกันนี่
เออมันมีมันมัน
แต่สวยมากนะคะ
อ่า
มันมีตู้แล่นอยู่ อยู่ในหั้นล่ะ
สวยมากนะนี่ก็สวยนี่ก็ขึ้นสวยมากเลย
อื ม
อ่าบน
สวยเลยเมืองเกิงเลยพี่น้อง
บนก็มี บนก็อยู่ในหั้นล่ะบน
อืม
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 อ่า บนก็มี ล่างก็มีอยู่หั้นล่ะเออ
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นนี่เดะเพิ่นพากันที่แรกอาจารย์ลงไปตัวนั้นก่อน วันที่30 เอ็ดสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง
ครับ
ที่ลงไปสองเอเก้าสองแปดแปดสองแปดกับเจ็ดเก้าห้าเก้าลงไปก่อนแล้ว
อืม
ที่แรกว่าว่าว่าที่ลงตัวนี้นํตัวสุดท้ายนํเลยบ่ทันลง
ครับ
ว่าเดี๋ยวมาไว้ถัดเล่นตั้งโค้งสุดท้ายอาจารย์อาจารย์ว่า
อืม
บัดนี้มาสวดล่อหกมันก็แม่นมาตรงกันบัดทีนี้นั่นครับครับตัว
เออ ก็เลย
อืม
ที่ปล่อยไปเห็นบ่นี่ก็ซ้ำหกห้าหกเก้ามา
ครับผม ครับผม
อืม
อ้าวเอานี่มาสวดอีก
นี่ยิ่งสวยเลย
น้องแมวมาสวดอีกก็เป็นจังซี่
อืม
เฮาก็เอาตามน้ำตาเทียนนั่นล่ะผู้ตีได้ก็ตีได้
ครับ
อืม
ตีบ่ได้เฮาก็ผู้มักก็พัดผู้ผู้มักก็จัด
ผม อ่า ขึ้นอยู่กับอ่า
อ่าบ่มักก็ผ่านไป
วาสนาเนาะครับเนาะ
อ่า นี่ก็วาสนาเฮา
อืม ที่เนี่ยกับมีหกมีห้า
อืมเข้า
มีหกมีห้ามีเก้า
อ่า
เนาะพี่น้อง
อ่า
สายบุญผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นก็บอกเฮาเมื่อกี้ว่า
อ่า ครับผม
อ่า
เก้า
อืม
หกห้าแล้วมหาเฮง
เก้าหกห้าเพิ่นว่า
เก้าหก
อ่า
อ่าผู้แม่เพิ่นน่ะ
ห้า เพิ่นโชคเพิ่นหมานจาก
มีโสดมีห้าแล้วก็
อ่างวดที่แล้ว
น่ะ
สองห้าห้าสองจังซี่ล่ะพี่น้อง
น่าจะมาจากตัวนี้นี่สองห้านี่
อ่า ตัวข้างล่างเพิ่นว่าน่ะนะ
อ่า ตัวตัวนี้นี่มันสิเป็นสองว่าตัวมาจับมันหัก แต่ว่ากันตัวนี้ก็หาตีไปแล้วก็หากลับมาก็เป็นสองคือเก่าก็
อืม โอ
อื้
พิจารณาเบิ่ง
ก็บ่ดีไก่เนาะอาจารย์เนาะ
ม
บ่ไปไกล
อืม
อืม
คันตัวนี้เพิ่นแตกมันก็มาตีไปเป็นเก้ามันเป็นหกก็ได้มันเป็นหนึ่งก็ได้
อืม
คันที่จับแปลงสี่มันก็อยู่แถวเดียวกันนี่ก็หกมันบ่
ครับผม
นี่ก็หกเจ็ดมันก็ไปหันแล้วมันบ่เก้าเจ็ดก็อยู่นี่นี่ก็มาแล้วนี่ห้าหกมันก็ไปก็แล้วให้ตีคืออาจารย์เลี้ยงตัวไป
อืม อืม
ผู้มักตัวเทิงๆนี่ก็เอาอืม
อืม
อืม
อ่า อยากเอาตรงๆเลยก็ตรงๆไปโลดเนาะ
อ่า มัก
อืม
อาจารย์เนาะ
ตรงๆก็เอาตรงๆไป
ที่เนี่ยมันก็ตัวเดียวกันนี่ละอันนี้บ่
อ่า
อืม
ที่คุณแม่เพิ่นบอกให้เบิ่งมาให้
อืม
อ่า
ห้าเก้าหกหกเก้าห้าก็คล้ายกัน
อืมนั่นล่ะ
อ่า เรือพ่อแม่พี่น้อง
เอาแต่ผู้จับเอาแต่ผู้จับเอา
เห็นเป็นตัวใดอยู่ทางบ้านเนาะ
อ่า
อ่ากับพิจารณาเอา
คอม
แล้วพี่น้องเด้อ
อืม
เมนต์เข้ามาเบิ่ง
อืม คอมเมนต์ให้มหาเฮง
อ่าคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะ
อ่า คอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง
คือจับด่วน
คอมเมนต์มาตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเอา
อืม ครับผม
ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
อืม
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 ถ้ามันออกมันอีถือคนตัวบ่ออกตัวออกตัวอื่นคนตัวเนาะ
เอาสำหรับเบอร์โทรก็มีได้ครับเด้อ
อ่า
อ่า ผู้ใดอยากต่อสายตรงกิ่งกลาง
อืม
อ่า
อ่าอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะ
เบิ่งเด้อเบอร์ตั้งแต่
ครับผม
098อาจารย์บอกกลับหัวเด้อบ่พากันกลับ
อืม
8 7239 7239กลับหัวเด้อบ่พากันกลับใส่ได้39กับไอ้
อืม
โอ
โอ้
ไอ้ 098 มันออก
้
อืมอืม
068 นี่นะ
อืมอืม
นั่นล่ะ อ่า ฮะนั่นล่ะยังซั่น
พิจารณาเบิ่งนะเอามาฝากมาตอนกันพี่น้องเอ้ย
อ่า หมายเลขมงคลเด้อบางหนึงก็เป็นหมายเลขมงคลแต่ว่าวันที่17ก็หมายเลขมงคลเด้อโทรศัพท์เด้อเบิ่งที่ดี
อืมอาจารย์เน้นเปิด
อ่า
อ่า
โทรศัพท์คือเก่า
แนวทางวันที่สิบเจ็ดก็เน้นไปที่เบอร์มงคลอีกพิจารณาดูค่ะ
เนี่ยโทรศัพท์ เบอร์มงคลอีกพิจารณาเบิ่งเอา
พิจารณาดูนะคะ
เน้นไปตัวหมายเลขคือเก่า
อืมก็วิ่งไอ้ยังไงไอ้ไอ้เนี่ย
อืม
อ่า
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่าสิว่าแอดมินบ่บอก เพราะว่า
อืม
เลขอยู่ในอ่าสีแดงๆอยู่ข้างหน้าพี่น้องนี่ก็
นั่นล่ะ
คล้ายๆตัวเดียวกัน
อ่า
เบิ่งหมายเลขโทรเจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้า
อ่า
ค่ะ
ทั้งสองเบอร์เด้อคันเป็นเบอร์อื่นบ่แม่น
อืม
อืม
ของอาจารย์ที่มีอยู่สองเบอร์ตรงกัน
โอ้สองเบอร์ลงท้ายนะโอ้ตรงกันจ้ะนี่
แม่นลงท้ายตรงกัน
นี่ โอ้ทั้งสองเบอร์
ทั้งสองเบอร์เลย ท่านผู้ใดที่ติดตามเบิ่งอาจารย์วัดป่าสายเขมรน่ะเออ
อ่า ครับวัดป่าสายเขมร
เออ
มาหอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมอ่าติดตามเนาะชัดบ่ครับฉันอยู่กลางป่าครับผม
ไม่ชัดค่ะ อ่าถ้าไม่ชัดเดี๋ยวรอดูในคลิปเอานะคะ
อยู่ในคลิปแอดมิน
อ่า
อันนี้
กับทายมาเนาะ
มหาเฮงผุนมันอยู่ในป่าเลยค่ะนี่พระอาจารย์ค่ะ
อืม อืมครับผม
อยู่ในป่าลึกเลยค่ะนี่
เอา
อืม
เอารวมทั้งบุญนะ
อ่าเดี๋ยว
อาจารย์
นำนำหาตัวยาก
เดี๋ยวพาพี่น้อง FC เฮาอ่าร่วมบุญนำพระอาจารย์
อืม อืม
สายวัด
อ่า
ป่าเนาะค่ะเนาะ
อ่าผู้ใดอ่ะมีโชคมีลาภงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้รับ แมน
อืม
ก็อย่าลืมนะครับเนาะเพิ่นกำลังสร้างอยู่ข้างนอกที่แอดมินพาเข้ามา
อ่า ด้านด้านนอกนะคะ
เพิ่นกำลังเฮ็ด
เฮ็ด
อ่า
ค่ะ
โบสถ์จ้ะเฮ็ดโบสถ์
เฮ็ดเฮ็ดโบสถ์
กำลังเฮ็ดโบสถ์ก็สิเฮ็ดหอระฆังจ้ะ
อ่า
เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหอระฆัง
เอาดินเอาหยังมาถมแล้วล่ะอา
ได้ยินว่ามีโชคมีลาภมาหลายงวดแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้
อา
แต่ว่าเนาะชัดเจนบ่พี่น้องอ่ามาทำบุญไปนำกัน
อาจ้ะ เออเอาไป
เนาะทางช่องมาบ่มีผิดหวังพี่น้องเอ้ยฝาก
ร่วมถวายด้วยกันนะคะกับทางช่อง
ร่วมถวายกับพ่อแม่พี่น้อง FC นั่นแหละบ่มีผิดหวังเนาะ
ค่ะ
ไปทางใดเนาะ
อ่า
เฮาก็ขอบารมีเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
อา
ให้พ่อแม่พี่น้อง
เอาก็ซั้นถ้าบ่มีเราก็รับพรติเนาะ
เจ้าค่ะ
ครับผม
รับรับพรตามสายไปนำ
ครับรับพร
รับพรตาม
รับ
ไปนำกัน
สายไป
พรทางสายเลยพระอาจารย์
อะ
ครับผม
ว่า
รับพรตามสายไปนำอะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์คุณเจ้าที่เจ้าทาง
รับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงนำปักปบรักษา FC แอดมินผู้ที่ได้มาเป็นสายบุญให้แก่ทั้งพระอาจารย์สายเขมรขอให้เป็นแนวทางเฮาใส่ดุลพินิจเบิ่งเอออันใดพอลงทุนเฮาจั่งค่อยลงทุนอันใดบ่ลงบ่เป็นตาลงทุนเฮาก็ผ่าน
ครับผม
อาจารย์ก็เป็นแนวทางบ่ได้วิเศษวิโสหยังดอก ตามสถิติมันมาก็งวดที่22แล้วจ้ะ
งวดที่ยี่สิบสอง
งวดที่ 22จ้ะ
ยี่สิบสองนะคะ
อ่าเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งอ่า
อืม อืม
ขอให้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความปรารถนากิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง กินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดอย่าให้ขาดเกินว่างสัพพะการังยังเย็นดีคือเขาอ่าขอให้พากันร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อดิชนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผมเนาะ
เจริญพรเจริญพรจ้า
ค่ะ
อ่า
เฮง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 
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับเนาะพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันนะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้